อ่านี่นะคะ หืมหมายใกล้บ้าน เขาเพิ่งถมที่ แล้วจะบอกให้บ่อนี้ปลาแม่งโคตรเยอะ แต่เมื่อก่อนคือมีป่ารกไง แต่ตอนเนี้ยเขาน่าจะมีคนจะซื้อที่หรืออะไรเนี่ยแหละ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเฮียเฮียเฮีย จะบอกให้ว่ามีทั้งปลาชะโดทั้งปลาอะไร และอยู่ใกล้บ้านโบเลยแหละติดเลย ไม่ได้แล้ว เดี๋ยววันนี้ทำคลิปเสร็จโบจะมารีวิวมาตกสดๆเลยดูดิว่าจะได้ไหมโบจะเอาเนื้อไก่มากับหัวใจไก่มาตก ตกข้างในมันไม่มันเป็นที่เห็นไหมปลาขึ้นใหญ่เลยอ่ะเฮียกูตกตรงนี้ดีกว่า วันนี้จะรีวิวตรงนี้แหละเพื่อนๆ เออ ไม่เสียตังค์ด้วย แล้วมันเป็นที่แบบ ก็ก็ที่ของเจ้าของโรงงานเขาละมั้ง มันเมื่อก่อนเขาเป็นขุด ขุดทิ้งกระเบื้องไงอุ้ยปลาขึ้นเยอะ เออ ตรงนี้แหละวะ เดี๋ยวเจอกันเพื่อนๆ เพื่อนๆเราไม่ต้องไปไกลเลยนะ นี่เมื่อกี้โบขับรถมาแถวๆบ้าน เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหสุด สุดจริง สุดจริงนะคะ ซอยเพชรเกษมร้อยสามสิบนะคะ หรือซอยไร่ขิงยี่สิบหก มาได้เลยนะ ใครมาไม่ถูกโทรมาหาโบเลยศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง ห้า ศูนย์ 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 สอง มาตกเถอะ ไม่มีเจ้าของเจ้าของที่เขาไม่อยู่ มันเป็นบ่อปลาแบบนานมากอะ่ะ มีปลาชะโดด้วยนะ แต่ว่าอย่าสร้างความรบกวนอย่าทิ้งขยะนะ เพราะว่ามันมีคนดูแลอยู่นะตรงเนี้ย ถ้าจะตกต้องเข้าไปลึกๆเลยนะ ตรงนู้นเลยนะ ไม่ใช่มาอยู่แถวๆหน้าถนนเกะกะสายตา เพราะว่า เมียในอำเภอเขาอยู่ตรงนี้นะคะ อย่าเอะอะเสียงดังไม่ได้ เมียปลัด อ่าเขา เขาต้องการความสงบนะคะ ถ้าเราจะมาตกเขาไม่ได้ว่า แต่ต้องเข้าไปในในและห้ามรบกวนห้ามทิ้งขยะด้วย เดี๋ยวมาตกแป๊บนึงนะ